สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr2Crazy1 ช่องที่พาคุณไปพบกับข้อมูลรถใหม่ล่าสุดข่าวเด็ด ในวงการยนตรกรรมและรีวิวสไตล์ตรงไปตรงมาวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในกระบะรุ่นที่หลายคนรอคอยกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ 2026 Nissan Navara รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าครั้งนี้นิสสันจัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่อัปเกรดแบบยกชุดเหมือนต้องการยืนหนึ่งในตลาดกระบะอย่างแท้จริง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความดุดันทรงพลัง และกำลังมองหากระบะที่พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทาง Navara 2026 อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ เพราะตั้งแต่ภาพแรกที่ถูกปล่อยออกมาก็ทำให้วงการยานยนต์ฮือฮาทันทีด้วยหน้าตาที่โหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมแบบใหม่ทำให้รถดูแข็งแรงและทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบ พร้อมดีไซน์คมกริบยิ่งช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของตัวรถ ให้ดูมีพลังมากกว่าเดิม ตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้มีเส้นสายชัดเจนกว่าเดิมดูทันสมัย และมีกล้ามเนื้อมากขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่คาดว่าจะมีตั้งแต่ 17 ถึง 20 นิ้วในบางรุ่นย่อยให้ความรู้สึกบึกบึน พร้อมสำหรับการลุยทางไกล หรือเส้นทางสมบุกสมบันส่วนด้านท้ายก็มีการปรับดีไซน์ใหม่ไฟท้ายเลดทรงตัว L แบบใหม่ทำให้รถดูแพงและพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมมาก ในส่วนของภายในต้องบอกเลยว่านิสสันตั้งใจยกเครื่องใหม่ ให้ดูหรูหราและไฮเทคกว่ารุ่นก่อนแบบเห็นได้ชัด คาดว่าจะใช้หน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาด 12 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมจอเรือนไมล์ดิจิทัล เต็มรูปแบบเบาะนั่งถูกปรับปรุงใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น รวมถึงมีวัสดุแบบ soft touch ที่ช่วยให้บรรยากาศในห้องโดยสารรู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างมาก ระบบความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดแบบจัดเต็ม Nissan Safety Shield เวอร์ชันล่าสุด อาจมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงมากมาย เช่นระบบช่วยประคองเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัจฉริยะและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกกว่าเดิมมาก สำหรับขุมพลังของ Navara 2026 Nissan เตรียมอัปเกรดเครื่องยนต์ในหลายรูปแบบเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้หลายประเภทคาดว่าจะมีทั้งเครื่องดีเซลเทอร์ 2.3 ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ ให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม รวมถึงมีแนวโน้มว่าจะมีรุ่นไฮบริดมาด้วย เพื่อให้รองรับเทรนด์ยานยนต์ยุคใหม่ ที่เน้นความแรงควบคู่กับความประหยัดการเกียร์เองก็คาดว่าจะมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 7 หรือ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลมากขึ้น และที่น่าสนใจมากๆ บางข้อมูลชี้ว่า Navara รุ่นใหม่ อาจใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Nissan Frontier ในสหรัฐ ซึ่งหมายความว่าโครงสร้างรถจะแข็งแรงขึ้น ช่วยเพิ่มสมรรถนะการบรรทุก และลากจูงได้ดีขึ้นกว่าเดิมอาจรองรับการลากพ่วงระดับเกิน 3 ตันทำให้เหมาะกับคนที่ใช้รถทำงานจริงจังหรือคนที่ต้องเดินทางไกลเป็นประจำ ช่วงล่างก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ Navara โดยเฉพาะระบบ Multilink ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มแต่ยังคงความหนึบเกาะถนนได้ดีรุ่นใหม่ คาดว่าจะเพิ่มการปรับจูนใหม่ ให้ซับแรงสั่นสะเทือนบนถนนขรุขระได้ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกเส้นทาง ในส่วนของรุ่นพิเศษอย่าง Pro 4X ก็มีโอกาสกลับมาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันกว่าเดิม ทั้งกันชนเฉพาะรุ่นสีตัวถังแบบทูโทน ล้อและยางออฟโรดแบบพิเศษ รวมถึงอุปกรณ์ที่เน้นการลุยหนักเช่นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ และระบบขับเคลื่อน4ล้อเวอร์ชั่นใหม่ที่ควบคุมได้ง่ายขึ้น ท้ายที่สุดกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Nissan Navara 2026 มีแนวโน้มว่าจะอยู่ในปีหน้า และไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่คาดว่าจะเปิดตัวเร็วที่สุด เพราะเป็นฐานการผลิตนวาระสำคัญระดับโลกใครที่กำลังรอรถกระบะรุ่นใหม่ เพื่อใช้งานหรือเพื่อความแตกต่างบนท้องถนนบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบสไตล์กระบะที่แข็งแรงดุดัน เทคโนโลยีล้ำ และความแกร่งแบบที่นิสสันทำมาตลอดหลายปี Navara 2026 อาจเป็นหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นงานหนักเดินทางไกลหรือใช้งานในเมือง ก็พร้อมให้คุณมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง Mr. 2 Crazy 1 เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถใหม่ และข่าวสารวงการยานยนต์ล่าสุดแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ